สวัสดีค่ะ FC ยูพิ้งค์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ฟินไม่ไหวฟินกระจายอีกแล้วจ้ะทุกคน สเปคสาวของน้องยูโรยศวรรธน์เนาะได้ฟังแล้วโอ้โห คุ้นๆไหมเอ่ย ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
หัวใจเนี่ยยังว่างอยู่ไหมคะ
ว่างว่างอยู่ครับว่างอยู่ครับ <laughs> สุดยอด
สเปค ในใจเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
โอ้ตอบยากเลยอ่ะ ก็เป็นคนชอบผู้หญิงที่ยิ้มสวยครับอันดับแรก ครับผมก็คือเรามองที่รอยยิ้มเขา
ได้ไหมลูก แม่ได้ไหมลูกอ๋อไม่ได้อ๋ออ่ะพี่ผู้หญิงจะเป็น
ครับยิ้มสวยแล้วก็เวลาเราอยู่ด้วยแล้วเราแบบเรามีความสุขเราสนุกกับสิ่งต่างๆที่เราทำด้วยกันครับ
สวยแล้วอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมีอะไรไหมคะ
ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวยด้วยยิ้มสวยอันดับแรก